ให้คนละโตดิ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปแอร์เก่าครับ เสียแล้วเอาไปทำอะไร
หนักอยู่บ่
เอาไปรีไซเคิลครับ แกะชำแหละขายอย่างเดียวนะครับ ประโยชน์อย่างอื่นก็ ใบพัดลมครับ นี่ครับ ใบพัดลมก็สามารถใช้แทนพัดลม ใช้ดูดอากาศหรือเป่าอากาศก็ได้ครับ ประโยชน์ก็มีแต่พัดลมนะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็ชำแหละขายนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ระวังนะครับ อันตราย น้ำยาแอร์นะครับ ถ้าแพ้ถูกผิวหนังนี่ครับ อาจคันเป็นผื่นแดงได้นะครับ พวกนี้ใครแกะก็ระวังด้วยครับ น้ำยามัน นี่ก็ฝุ่นละอองนี่ครับ ฝุ่นละอองมีเนียมเข้าจมูกไม่ดีนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าใครจะแกะระมัดระวังนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่าการแกะแอร์เนี่ย อันตรายมากนะครับ แล้วก็มีโทรทัศน์เสีย มีอะไร ไม่มีครับ เสียมาก็มีขยะ เอาไปรีไซเคิลอย่างเดียวครับ ก็ได้ขายแค่บอร์ดกับพลาสติกแข็งเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ซื้อมาแพงๆ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรที่จะรีไซเคิลได้ไม่มากครับ ก็ได้แต่บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นครับ ทั้งเครื่องก็แพงแต่บอร์ดนะครับ หลักๆ ที่ทำให้มีจอภาพได้ แล้วก็พัดลม
มาซื้อสมมันเป่งกันนะมัน
บ่
1,250 ซ้ำกันหลายก็คุณผู้ชม
พัดลมซ่อมรีไซเคิล ซ่อมได้ครับ
ได้ ซ่อมได้สบาย
พัดลม
ของขวัญก็บ่
ต่อให้ยี่ห้อไหนครับ
เต็มเลยเด้
ซ่อมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ซ่อมได้ถ้ามีอะไร มีมอเตอร์เปลี่ยน ใส่กันได้นะครับ พัดลม นี่เป็นตัวเย็นนะครับ คอยล์เย็น แอร์ตัวเล็ก แต่ไม่ใช่ของตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่ แต่ตัวนี้เล็ก ผมคิดว่าเขาเอามาใส่นะครับ ครับ ไม่เท่ากันนะครับ
200 แม่เฒ่า เอาขึ้นมา
นี่ นี่
ครับ ก็ซื้อราคารีไซเคิลนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ อย่างพัดลมตัวใหญ่นี่ครับ ก็หนักอะไร หนักเหล็กครับ เหล็ก
พี่
ขามันใหญ่เลยหนักนิดนึง ส่วนทีวีครับ หนักอะไรครับ หนักแผ่นพลาสติกครับ พลาสติกข้างในนี่ ไม่ใช่หนักเหล็กนะครับ เหล็กก็ประมาณกิโลหนึ่ง 2 กิโล ที่เหลือพลาสติกขายไม่ได้ครับ ของเสีย เยอะเลย เพียบครับ